สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันจันทร์ที่ 11 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสันติสุขให้ชื่อว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ลุงตู่คือผู้ให้กำเนิด เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณสันติสุขบอกว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือว่าโครงการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั่นแหละครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่นายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 ในยุครัฐบาลคสช.นะครับ จนกระทั่งหลังการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ยได้รัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ 2560 มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโครงการนี้ก็เดินหน้าต่อไป แถมยังขยายผลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ประการที่1ครับ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นการจ่ายเงินอุดหนุนโดยตรงนะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนสำหรับการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุ 6 ขวบ เงินอุดหนุนเนี่ยจะได้รับเดือนละ600 บาทจ่ายตรงเข้าบัญชีแม่หรือผู้ปกครองของเด็ก โครงการนี้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ล่าสุดเนี่ยเบิกจ่ายไปแล้วคืองวดเดือนสิงหาคม 2566 จำนวนทั้งสิ้น 2,290,000 คนด้วยกันคิดเป็นจำนวนเงินทั้งหมดคือ 1,478 ล้านบาท ลองคิดง่ายๆกันแล้วกันนะครับว่าจ่ายเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กเฉลี่ยตกเดือนละ 1,000 ล้านบาทต่อเนื่องกันมาแล้ว 108 เดือนด้วยกันคิดเป็นเงินกว่า 100,000 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับนี่แหละครับ ตอกย้ำถึงความจริงจังความจริงใจในการลงมือทำอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการนี้ได้ดีกว่าการคุยโม้โอ้อวดไหนๆทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ คุณสันติสุขบอกว่าผมเนี่ยเคยแสดงจุดยืนสนับสนุนโครงการนี้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก่อนที่รัฐบาลคสช.จะอนุมัติโครงการนี้ซะด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับเป็นประโยชน์แก่สังคมและการพัฒนาประเทศชาติในระยะยาว คนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้นะครับ เด็กบางคนเกิดมาในครอบครัวยากไร้รัฐก็ควรจะช่วยประคับประคองและก็ดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงสำคัญของพัฒนาการในชีวิตของเด็กเขานะครับ รายงานของยูนิเซฟเนี่ยยืนยันว่าตั้งแต่เริ่มประกาศใช้นโยบายในปี 2558 โครงการอุดหนุนดำเนินโครงการอย่างรวดเร็วแล้วก็ครอบคลุมทั่วประเทศผู้เชี่ยวชาญนานาชาติเนี่ยต่างก็เห็นว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่ใช้เวลาในการพัฒนาสั้นที่สุดเท่าที่เคยบันทึกเอาไว้ ระหว่างปี 2558 ถึงปี 2562 เนี่ยรัฐบาลคสช.นายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละครับ เริ่มให้สิทธิ์ครอบคลุมเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1ขวบในครอบครัวยากจนและเสี่ยงที่จะยากจนก่อน จากนั้นเนี่ยก็มีการประเมินโครงการซึ่งก็ให้ผลที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าประชาชนต้องการเงินอุดหนุนมากและเงินอุดหนุนส่งผลบวกต่อผู้ที่ได้รับนะครับทำให้รัฐบาลไทยเห็นชอบขยายนโยบายเงินอุดหนุนให้ครอบคลุมเด็กตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง3ขวบแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินจาก400บาทกลายเป็น600บาทในปี 2559 หลังจากปี 2562 นะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็ขยายสิทธิ์ให้ครอบคลุมไปจนถึง6ขวบเลยแล้วก็ปรับเพิ่มเกณฑ์รายได้เฉลี่ยต่อปีจากเดิม 100,000 บาทต่อคนหรือว่าคนละ 100,000 บาทเป็น 36,000 บาทเท่านั้นซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละครับ ประการที่3ครับ ประโยชน์ของโครงการนี้คืออะไร คืออย่างนี้ครับ ในด้านสาธารณสุขเนี่ยนะครับ จะช่วยให้เด็กแรกเกิดจนถึง6ขวบเนี่ย ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและก็เป็นกำลังของสังคมและเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ เด็กในโครงการนี้จะมีพัฒนาการสมวัยคิดเป็น 95.30% นี่เป็นข้อมูลจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2563 ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าการได้รับเงินอุดหนุนจากโครงการนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เพิ่มการเข้าถึงบริการต่างๆของเด็กได้นะครับ นี่เป็นด้านสาธารณสุข ด้านต่อมาเป็นด้านเศรษฐกิจครับ การลงทุนพัฒนาเด็กขั้นปฐมวัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและให้ผลตอบแทนแก่สังคมที่ดีที่สุดในระยะยาว ผลตอบแทนเนี่ยเราจะได้เห็น มากขึ้น7เท่าถึง10เท่าซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายปัจจัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่สูงขึ้นผลการเรียนที่ดีขึ้นประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้นการเจ็บป่วยก็จะน้อยลงและอาชญากรรมก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ ด้านต่อมาเนี่ยเป็นด้านการลดความเหลื่อมล้ำ โครงการนี้ทำให้เด็กแรกเกิดสามารถเข้าถึงบริการทางสังคมได้เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ได้รับการพัฒนาให้เติบโตอย่างเหมาะสมตามวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังทำให้หน่วยงานภาครัฐและภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง สามารถระบุกลุ่มเป้าหมายเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจัดสวัสดิการตามภารกิจของหน่วยงานได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ประการสำคัญครับ จะมีส่วนช่วยในการหยุดความยากจนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ล่าสุดเนี่ยเด็กรุ่นแรกที่ได้รับเงินอุดหนุนจากโครงการนี้โตแล้วครับเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาไปแล้วเรียบร้อยนี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ ทำไมประเทศไทยถึงต้องการเงินอุดหนุนสำหรับเด็ก คืออย่างนี้ครับโครงการนี้เนี่ยถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลคสช.ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ การช่วยครอบครัวที่ยากจนก่อนก็เพราะว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ควรจะได้รับโอกาสขั้นต้นของชีวิต ให้มีพัฒนาการในทางที่เหมาะสมแม้ว่าจะเกิดในครอบครัวที่ยากจนก็ตามไม่ควรจะเป็นอุปสรรคเพื่อชีวิตระยะต่อๆไปเนี่ยจะได้สามารถขวนขวายเติบโตหาความรู้ทำงานสร้างอนาคตที่ดีให้กับตนเองครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติต่อไปได้ ส่วนผลที่ได้ทางเศรษฐกิจซึ่งจะตามมาเนี่ยนะครับก็คือการช่วยลดภาระของครอบครัวเด็กการเติมกำลังซื้อเข้าไป เมื่อได้เงินเพิ่มมาอีกเป็นรายเดือนแม้จะไม่เพียงพอค่าเลี้ยงดูเด็กทั้งหมดก็จริงแต่ย่อมช่วยให้สามารถกันเงินรายได้ส่วนอื่นเอาไปใช้จ่ายเพื่อการบริโภคของครอบครัว กลายเป็นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้อีกทางหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเมื่อช่วยคนยากจนเนี่ยอัตราการหมุนของเงินมันจะรวดเร็ว มีรายงานของยูนิเซฟ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการวางยุทธศาสตร์ของชาติจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนมนุษย์ในอนาคต จึงต้องเสริมสร้างศักยภาพของเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปตลอดทุกช่วงอายุดังที่กำหนดเอาไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี การลงทุนในการพัฒนาเด็กตั้งแต่ช่วงขวบปีแรกๆเนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการลงทุนที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับซึ่งจะช่วยให้เกิดประโยชน์ด้านกำลังผลิตของประเทศต่อไปในอนาคตได้ ประเทศไทยเรามีเด็กจำนวนทั้งหมดเนี่ย2 ล้านคนอยู่ในครอบครัวที่ยากจน และก็ร้อยละ 21.5 ของเด็กหรือ1 ใน 5 ของเด็กไทยเนี่ยประสบกับปัญหาความยากจนในหลายมิตินะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่เนื่องจากโอกาสและทรัพยากรที่เขามีอยู่อย่างจำกัด ทำให้ส่งผลต่ออนาคตของทั้งตัวเด็กเองและก็ต่ออนาคตของทุนมนุษย์และทุนทางเศรษฐกิจของประเทศชาติอีกด้วยนะครับ นโยบายเงินอุดหนุนในต่างประเทศเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถขจัดปัญหาเด็กยากจนแล้วส่งผลช่วยให้ประเทศบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาทุนมนุษย์ในระยะยาวได้ นี่เป็นประการที่ 4 ประการที่ 5 ครับ เงินอุดหนุนเนี่ยควรจะสานต่อไปเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืน นโยบายเงินอุดหนุนสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 นะครับยุทธศาสตร์การเสริมสร้างและพัฒนาทุนมนุษย์และแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ช่วงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 เรื่อยไปจนถึงปี 2580 แนวทางที่เสนอแนะตามรายงานของยูนิเซฟเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ มีการผลิตหลักฐานในทางวิชาการอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาการดำเนินนโยบายและลดอัตราการตกหล่นของโครงการ เพื่อทำให้มั่นใจว่าเด็กที่มีสิทธิ์ทุกคนจะได้รับเงินอุดหนุนเสริมสร้างการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพในทุกระดับรวมทั้งพัฒนาสื่อเพื่อสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน และก็จัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอนะครับ มีการเสริมสร้างระบบการติดตามและก็รายงานผลของเงินอุดหนุนให้มีคุณภาพโดยใช้กรอบการติดตามผลตัวชี้วัดที่ปรับใหม่ให้สอดคล้องและก็ทันสมัยรวมถึงการดำเนินการติดตามและรายงานผลอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับมีการเสริมสร้างการเชื่อมโยงเงินอุดหนุนกับบริการทางสังคมอื่นๆเพื่อลดปัญหาและช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กให้ดียิ่งขึ้น สร้างโอกาสและความเป็นไปได้ที่จะขยายสิทธิของเด็กที่ได้รับสิทธิ์ไปสู่เด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 6 ขวบ เงินอุดหนุนถ้วนหน้าจะสามารถช่วยลดค่าบริหารจัดการลดอัตราการตกหล่นและยังช่วยส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาติและการอยู่ร่วมกันในสังคมผ่านการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม นี่เป็นประการที่5นะครับ ประการที่6ครับ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ600บาทเนี่ยนะครับ สำหรับเดือนกันยายน 2566 ซึ่งก็คือเดือนนี้ จะมีผู้ได้รับทั้งหมดจำนวน 2,288,337 คน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยยืนยันนะครับว่าจะได้รับภายในวันที่ 18 กันยายนนี้อย่างแน่นอน เหตุที่ล่าช้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าผู้มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนไว้มีเป็นจำนวนมากเกินกว่าที่ประมาณการเอาไว้ ทำให้งบประมาณในปี 2566 ที่ได้รับจัดสรรมาเนี่ยไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายนะครับ กระทรวงพม.เลยจำเป็นต้องขออนุมัติงบกลางเพิ่มอีกจำนวน 998 ล้าน เพื่อให้เพียงพอกับวงเงินที่จะต้องใช้เบิกจ่ายทั้งหมดเป็นจำนวนเงินประมาณ 1,462 ล้านบาท งบกลางที่ขอเพิ่มเนี่ยผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยจำเป็นจะต้องเสนอเรื่องผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน แล้วเสนอกลับมาที่ครม.อีกครั้งหนึ่งซึ่งขณะนี้ผ่านกกต.ไปแล้วเรียบร้อยล่าสุดครับรัฐมนตรีพม.คนใหม่นายวราวุฒิศิลปอาชาจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทันทีและก็ยืนยันว่าจะจ่ายเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่ 18 กันยายนนี้แหละครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยนะครับต้องเรียกว่านายกลุงตู่เนี่ยเริ่มลงหลักปักฐานเอาไว้ตั้งแต่เดือนแรกแล้ว แล้วก็ยังตามแก้ปัญหาให้จนถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีลุงตู่ครั้งสุดท้ายนี่แหละครับ